ครับผมครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะ เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ เพราะ ID ของผมเนี่ยยังไม่มีเกียร์เลยนะ โอเค ดูนะ เกียร์มันไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีดวงกับเกียร์เท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ก็ ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะ มีเพชรอยู่ประมาณ1,000 กว่าเพชรนะครับ แต่เรา ไปจัดอะไรแล้วกันนะ ยังไม่มีโดนแน่นอนเลยครับในนี้ <coughs> โอ้ย ยังหนาวเลย ไปเลยครับ200เพชรแรกนะ โอ้โห ผ่านไปแล้ว600นะ โดนแน่นอนยังไม่มาเลย โอเคครับ เพชรก็หมดไปแล้ว แล้ว7ดาวออกอันเดียวด้วยไง แล้วเป็นเรื่องหน้าด้วยแล้วเรามา เปิดการันตีดีกว่า ปลอบใจกันหน่อย ฮะ ไป เรามาโดนสัก4ครั้งแล้วกัน ปัก อุ้ย มาวะ เฮ้ย แต่ว่าไอดีนี้ไม่มีมืดเลยดิ ชิบหายแล้ว ไม่ได้มีบอสมืดอะ มีแต่ไอ้นั่นอะ มีแต่บาว <laughs> ทหารเสือ น่าจะไปใส่อันนี้ดีกว่าคางูระแล้วกัน โอเคครับ ก็ เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ